นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น 2 ตัวล่างเนาะตัวนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับสถิติล่างแต่มาบนเนาะ นะครับมา 20 นะครับ สถิติเมื่อวานนี้นะครับ มาดู ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับนะครับเราก็มาดูสูตรในการคิดคำนวณกันต่อเลยเนาะสูตรนะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน2ครั้งเท่ากับบวก0บวก4บวก2บวก2และบวก1นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก4เป็น14นะครับ14บวก4เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก2เป็น22บวก1เป็น23นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก4 0 5 2ตัวล่างออก8 0นะครับหลัก10หน่วยล่างนะครับคือ8กับ0นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8มา แล้วก็0ก็มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ นะครับ0บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับ0นะครับ0บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก5 5 3 2ตัวล่างออก8 9หลัก10หน่วยล่างนะครับคือ8กับ9นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8มาแล้วก็9ก็มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ งวดถัดมานะครับ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 18บวก5เป็น23 23บวก0เป็น23 23บวก4เป็น27 27บวก2เป็น29 29บวก2เป็น31 31บวก1เป็น32นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมา3ตัวบนออก9 2 9 2ตัวล่างออก3 0นะครับ หลัก10หน่วยล่างนะครับ ออก30แต่วันนี้นะครับสถิตินะครับกระโดดมาบนเนาะ นะครับกระโดดมา29นะครับเนาะ2992นะครับ นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ2บวก0ได้2 2บวก4ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 10บวก1ได้11นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก3 2 0 2ตัวล่างออก9 8นะครับ หลัก10หน่วย หลัก10หน่วย ล่างนะครับคือ9กับ8เนาะ โทษทีนะครับ หลัก10หน่วยล่างคือ9กับ8แต่สถิตินะครับมา20เนาะบนนะครับ ส่วนล่างมาแค่8ตัวเดียวนะครับเนาะ โอเคนะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับเนาะ8บวกกัน2ครั้ง8 2 16 16บวก2เป็น18 18บวก4เป็น22บวก2เป็น24บวก2เป็น26บวก1เป็น27นะครับเนาะ เราได้สถิติกันแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จับให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ก็จะได้นะครับ8 2 8 4 8 6ตัวทีครับ8 6 8 7 2 4 2 6 2 7 4 6 4 7แล้วก็6 7นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติในส่วนของสถิติล่างนะครับ2ตัวล่างเนาะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอ ให้สมาชิก ทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนเหมือนเดิมเนาะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ